คุณผู้ชมค่ะมาในช่วงนี้นะคะบอกเลยว่ามีร้านดีๆมาแนะนำ
ค่ะ
ร้านที่ชมพู่จะแนะนำเนี่ยนะคะชื่อว่ากุ้งตะกร้าเศรษฐีค่ะคุณนะ
อ่าฮะ
อาหารทะเลเขาก็สดมากแผงใหญ่มากนะ
อ่า
แต่ราคาถูกมากและน้ำจิ้มเด็ดมากแล้วก็กุ้ง
อืม
lobster นะตัวแบบใหญ่มากเลยอะ
อ๋อ
คือต้องบอกว่ามีหลายเมนูมากแล้วคุณสามารถไปเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหน
อืมอืม
โหแล้วแต่เลยดังนั้นนะคะวันนี้เราก็จะมีอาหารซีฟู้ดอร่อยๆแซ่บๆและ
วันนี้ Delivery มาให้พี่ๆได้ทานกันถึงในสตูร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่เขาคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีตรงไหนว่าดีตรงไหนของดังก็เอาตรงนั้นยกมาเสิร์ฟให้ถึงที่บ้านถึงที่ของคุณกับร้านนี้เลยค่ะ
ว้าว
Boxx Seafood Delivery จ้ะ และนี่ก็คือ Boxx Seafood Delivery ที่น้องสาวเอามาแนะนำอย่างที่บอกว่าเขาจะคัดเลือกแต่ละอย่างจากแหล่งที่ดีที่สุดจริงๆนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ต้องบอกว่าที่ร้านเนี้ยเขาก็จะเอามาจากภาคใต้ของเราเนี่ยแหละ
ดูดิ นี่
คัดมาจากแหล่งที่ดีที่สุดส่วนใหญ่เลยอย่างกุ้งแม่น้ำอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่ากุ้งแม่น้ำเดี๋ยวนี้เขาก็เอามาเลี้ยงกันแล้วแต่ว่าของที่นี่ย้ำเลยว่าเป็นกุ้งแม่น้ำจริงๆแล้วก็นำเข้ามาจากต่างประเทศหอยนางรมเขาบอกว่าเขาเอามาจากที่สุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชเป็นฟาร์มที่เลี้ยงโดยตรงเพราะฉะนั้นลองชิมได้เลยรับประกันว่าของของ Boxx Seafood Delivery ดีที่สุดคัดมาแล้วอย่างดี อืม อื
หอยนางรมโคตรดี
ม หวานไหม
หวานนิ่มลื่นคออุ้ย
ของเขาดีจริงๆแล้วคืออย่างกินหอยนางรมอย่างเงี้ยเขาก็จะมาทั้งแบบน้ำจิ้มครบเซต
อืม
มีทุกอย่างจะเอาน้ำพริกพงน้ำพริกเผาคือจัดมาไม่มีขาด
หอยเชลล์คือดี
อืม อืม
คือหอยเชลล์ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมแล้วพอกินไปนะมันหนึบมันแน่นมันหวาน
เออ
นี่แล้วดู
นี่กุ้งแม่น้ำอย่างที่บอกว่าถ้ากุ้งแม่น้ำของเขาเขาไม่ได้เอาเป็นกุ้งเลี้ยงนะแต่เป็นกุ้งแม่น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติจริงๆและนำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะแม่ขา
กุ้งแม่น้ำ ตัวใหญ่กว่าตัวที่ฉันน่ะตัวใหญ่กว่ามืออีกอะ
และเนี่ยกุ้งอย่างนี้นะกุ้งร้านนี้รู้เลยว่าเป็นกุ้งที่สนุกมาก
ทำไมอะ
ทำไม
กุ้งกุ้งกุ้งลุงกุ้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 ง
ไอ้คนละกุ้ง
ไม่มีใครห้ามเลย
ทำไมมันไปเป็นเพลงได้ยังไง
เฮ้ยมีความสุข
ไม่มีไม่มีใครห้ามอะไรเลย
คือจะบอกว่าพอได้กินอาหารสดๆดีๆมันมีความสุขขึ้นจริงๆ
แล้วน้ำจิ้มเขาเป็นยังไง
นี่เป็นน้ำจิ้มแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
อย่ามามะนาวปลอมมาไม่เอานะ
เป็นพริกตำพริกตำ
มาข
มะนาวสดข้นๆอย่างนี้เลยเออคือสายแซ่บคือต้องกินอ่ะ
้นๆ อืม
อยากกินทุกสิ่งอยากกินทุกอย่างแต่ก็เกรงใจคุณผู้ชมจังเลยเอาอย่างนี้คุณผู้ชมถ้าดูอยู่ทางบ้านนะคะแล้วรู้สึกว่าอยากให้อาหารทะเลสดๆมาส่งถึงหน้าบ้านโทรสั่งที่ไหนย้ำอีกทีซิลิตา
ค่ะ อ่ะ โทรมาได้เลยนะคะกับ Boxx Seafood Delivery นะคะเขาสั่งได้ที่สองเบอร์ด้วยกันเบอร์แรกก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด กับ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า สี่ สี่ สอง สี่ ห้า สั่งใน Facebook ก็ได้ก็คือ Box มีตัว X สองตัวนะคะขีดกลาง Seafood Delivery แล้วก็ยังมี ไอ จี ด้วยก็คือ Box X สองตัวเหมือนกัน underscore delivery หรือใน ไลน์ก็ได้ at box delivery เขาเปิดทุกวัน ปิดแค่วันเดียวคือวันพุธ สั่งได้ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะคะ จนถึง สองทุ่มเลย แค่นี้ของอร่อยก็มาเสิร์ฟถึงบ้านแล้วค่ะ คุณพี่บุ๋มคะ
บอกเลยนอกจากกุ้งที่มีความสุขแล้ว ตัวหอยเนี่ยก็มีความรู้สึกที่ฟินมาก
ยังไง
หอยอะหอยอะหอยอะ
ประเด็นน่ะ ตอนนี้เราไม่ได้คิดว่าหอยมีความสุขหรอก แต่เธอน่าจะมีความสุขมากอยู่
ฟินมีความสุขมากจริงๆ
นี่นะ เออ ของอร่อยจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยู่บ้านบ่ายๆวันอาทิตย์แบบนี้แล้วไม่อยากออกจากบ้านแล้ว อยากกินซีฟู้ดก็ลองสั่งกันดูแล้วกันกับ Boxx Seafood Delivery แล้วคุณจะฟินแบบไฮ
แล้วเราก็จะสรรหาสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมค่ะกลับมาเจอกับรายการของเราได้ใหม่นะคะ
จ้า
กับรายการสามซ่าพาแซ่บทุกวันอาทิตย์เวลา
ค่ะ
สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี กดหมายเลข สามสิบสี่ ค่ะ
จ้าแล้ววันนี้หมดเวลาลงแล้วเราทั้งสามคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.